ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ง่วงนอนมากค่ะเช้านี้นะคะขณะนี้เป็นเวลา 7:16 นนะคะ เราอยู่ที่ไหนคะคุณปิติชัย
น่าจะสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะเป็นทริปแรกที่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นทริปแรกที่มาในรูปแบบของคนพิการทางการเห็นนะคะ ก็ วันนี้เราจะไป ไหนคะ
มาเก๊า ฮ่องกง
ฮ่องกงค่ะ แต่ว่าเราบินกับสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะคะ ก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ จากเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้นั่งวีลแชร์ค่ะ
เดี๋ยวดูโลโก้ก่อนเนาะโลโก้
รอขึ้นเครื่องอยู่ แอนอกแอนอก
แอนโอเจอไหมเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
นะคะ
ครับผม
ฮ่องกงนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา ฮ่องกงก็ 11:37 นค่ะ เครื่อง landing แล้วนะคะตอนนี้ อุณหภูมิ 29 องศา ดู วิวข้างทางด้วย ข้างหน้าด้วยนะคะ กำลังจะไป immigration ค่ะ ถึงฮ่องกงแล้วค่ะกำลังไป immigration นะคะ อยู่บนรถกอล์ฟ ย่องเบาๆย่องเบาๆดูรถกอล์ฟ
คุณสาวนีพูดดิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนวีลแชร์แบบ2ที่นั่งนะคะ เป็นไฟฟ้าเลิศมากค่ะ อยู่ที่สนามบินฮ่องกงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไป immigration ค่ะ คุณกิติชัยอยู่ด้านหน้าดิฉันอยู่ด้านหลังนะคะ ไหนอันนี้ฉันไม่เห็นกล้องเลย
ไว้ใกล้ครับ
ขวามือปะคะ
ครับผม
ค่ะ เป็นวีลแชร์เท่มากพี่เต้แบบมุมสูงแล้วก็กดลงมา เป็น
อ่า
สองที่นั่งใช่ป่ะสองที่นั่งเป็นไฟฟ้าไว้ตื่นเต้นนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคค่ะ